คณะสงฆ์ธรรมยุตจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระอุโบสถวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม ถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธพจนวชิรมุนี เจ้าอาวาสวัดเครือวัลย์ พระเถระ คณะสงฆ์ นางสาวชุติยาแก้วมณี รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคม ได้กำหนดให้คณะสงฆ์ทั้งวัดไทยและวัดไทยในต่างประเทศ จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล ถวายเป็นพระราชกุศล หลังทำวัตรสวดมนต์เย็น ขณะที่คณะสงฆ์ธรรมยุตได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม ถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีสมเด็จพระราชาคณะ พระเถระร่วมประกอบพิธีมหามงคล